อาจารย์คิดว่าหนึ่งสถานการณ์ในโลกปัจจุบันมันเครียดด้วยอะความเครียดต่างๆแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับโซเชียลหรือเปล่าเราดูโซเชียลมากๆดูชีวิตคนอื่นเยอะๆมันก็เกี่ยวเนาะแล้วบางทีมันก็อาจจะเป็นสารเคมีในสมองด้วยเป็นเรื่องปฏิกิริยาทางร่างกายแต่พูดง่ายๆอาจารย์คิดว่ามาจากความเครียดและการที่เราเห็นชีวิตคนนู้นคนนี้มากเกินไปจนเราเอาชีวิตเราเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นด้วยมันก็มีส่วนหนึ่งก็ทำให้เราซึมๆเศร้าๆเหมือนกันแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับร่างกายนี่แหละเนาะ
อาจจะมีภาวะที่เกิดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่มีความรวดเร็ว มีภาวะเร่งด่วน มีแรงกดดันเยอะนะ แล้วก็อาจจะทำให้ ไปส่งผลต่อสภาพจิตใจ เช่น อาจจะทำให้เรารู้สึกมีความตึงเครียด กดดันในชีวิตมากขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อในยุคปัจจุบันเนี่ย เราสังเกตได้ว่าหลังจากที่คนเนี่ยมีการเสพสื่อในเรื่องของโซเชียลมีเดียมากขึ้นเนาะโดยเฉพาะเยาวชน บางทีเนี่ยก็เลยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าชอบอยู่โดยลำพังเนาะอาจจะไม่ต้องมีสังคมก็ได้นะคะ แล้วก็เลยทำให้เป็นจุดหนึ่งอะที่อาจจะทำให้เริ่มมีอาการต่างๆเหล่านี้
อื่นก็ต้องสังเกตเขาก่อนแล้วก็ลองดูว่าเขาจะมาคุยกับเราหรือเปล่าอาจจะสอบถามเขานิดหน่อยว่าเออหนูมีอะไรให้อาจารย์ช่วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าครูรับมือไม่ได้จริงๆก็อาจจะแนะนำให้ไปพบนักจิตวิทยาเพราะว่าอย่างมหาวิทยาลัยเราก็มีนักจิตวิทยาให้ปรึกษาศูนย์สุขภาพจิตด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งไปคุยกับนักจิตวิทยาที่เขามีความรู้เนี่ยหรือว่ามีความประสบการณ์ในการรับมือกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะช่วยได้มากกว่าที่ครูคุยแต่ว่า ก่อนอื่นครูอาจจะคุยด้วยความเข้าใจก่อนประมาณนี้ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยครูก็อาจจะต้องใช้วิธีการพูดคุยกับเขาก่อนนะก็คือเรียกมาคุยโดยส่วนตัวนะคะแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันเนาะด้วย ลักษณะสิ่งที่เขาเป็นในกรณีที่เข้ากับกลุ่มเพื่อนไม่ได้เนาะรู้สึกมีมีความวิตกกังวลเนาะในการที่จะอยู่ร่วมกับกลุ่มเพื่อนครูก็อาจจะต้องเอ่อมีการพูดคุยนะเนื่องจากว่ารายวิชาเนี่ยอาจจะต้องมีการทำงานทำแบบฝึกหัดทำกิจกรรมทั้งเดี่ยวและกลุ่มนะคะแต่ว่าสำหรับนักศึกษาที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็อาจจะต้องเปิดโอกาสนะคะให้เขาตัดสินใจในการที่จะทำงานทำกิจกรรมแบบฝึกหัดต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองโดยที่ครูก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้ากันค่ะ ซึ่งโรคนี้นะคะเป็นภัยเงียบใกล้ตัวกับสังคมปัจจุบันที่เราทุกคนสามารถเป็นได้โดยไม่รู้ตัวกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับนักจิตวิทยาผู้ที่จะมาให้คำตอบและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้ากับเรากันนะคะ ช่วยอธิบายได้ไหมคะว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร
โรคซึมเศร้านะคะส่วนใหญ่ก็เกิดจากความวิตกกังวลและก็ความเครียดสะสมที่มีมาตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็จนถึงภาวะหนึ่งที่มันไปส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะของเรา และก็เข้ารับการรักษากับคุณหมอจนได้รับการวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคซึมเศร้านะคะ
อาการของโรคซึมเศร้าเป็นยังไงบ้างคะ
หนึ่งคืออารมณ์หดหู่นะคะ เศร้าสองก็คือรู้สึกกระสับกระส่ายทำอะไรได้ไม่นานรู้สึกไม่มีสมาธิเคลื่อนไหวได้ช้าลงแล้วก็สามก็คือเรื่องการนอนนะคะส่งผลให้นอนเยอะขึ้นหรือนอนได้น้อยลงหรือว่านอนแล้วรู้สึกหลับๆตื่นๆตลอดทั้งคืนนะคะและ
แนวทางการรักษาโรคซึมเศร้าเป็นยังไงบ้างคะ
แนวทางก็จะมีทั้งการให้คำปรึกษานะคะการทำจิตบำบัดและก็รวมถึงการรับยานะคะ
โรคซึมเศร้าถ้ารักษาหายแล้วตามคำวินิจฉัยของแพทย์อะค่ะจะมีโอกาสกลับมาเป็นโรคซึมเศร้าได้อีกไหมคะ
มีค่ะก็มันก็คล้ายๆโรคหวัดโรคหนึ่งอะนะคะคือถ้าเรารู้ว่าสภาพแวดล้อมไหนเป็นสิ่งกระตุ้นกับเราเราหลีกเลี่ยงได้ก็ถือว่าโอเคเราไม่สามารถนำโรคกลับเข้ามาสู่เราได้แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการจัดการวิธีความคิดของเราเหมือนกันนะคะ
แบบไหนที่ไม่ควรใช้กับคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าคะ
ให้หลีกเลี่ยงคำพูดเชิงเปรียบเทียบแล้วก็พยายามมองแล้วก็ดึงผู้ป่วยว่าเออเนี่ยสิ่งที่เธอทำเนี่ยคือเรื่องจิตใจมันเป็นอะไรที่ข้ามผ่านได้ยากอย่างน้อยก็คือมีเราเป็นคนที่อยู่ข้างๆรับฟังเขานะคะแล้วก็ไม่ตีตานะคะแล้วก็พยายาม สื่อให้เขารู้ว่าเออทุกอย่างมันดำเนินไปได้ด้วยดีแต่มันต้องอาศัยการกินยาไปด้วยการเข้าพบคุณหมอไปด้วยนะคะ
ถ้าอยากปรึกษาเรื่องโรคซึมเศร้าสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
จะมีสายด่วนสุขภาพจิตนะคะโทรหนึ่งสามสองสามนะคะแล้วก็สำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะเราก็จะมีคลินิกฟ้าใสนะคะนักศึกษาสามารถนัดคิวขอคำปรึกษาโดยทักเข้ามาที่เพจของงานแนะแนวมหอการค้าไทยได้นะคะซึ่งกระบวนการทำงานของเราที่นี่ก็จะมีการ ให้นักศึกษานะคะทำแบบคัดกรองประเมินโรคซึมเศร้าเบื้องต้นทั้งอาการซึมเศร้าและภาวะเสี่ยงของ พฤติกรรมที่มีการฆ่าตัวตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จากการทำงานก็จะเป็นการเน้นให้คำปรึกษารับฟังนะคะแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะคะในกรณีที่สามารถจัดการได้และในกรณีที่ไม่สามารถจัดการได้และมีความจำเป็นต้องเข้าพบจิตแพทย์อันนี้ทางเราก็มีแนะนำให้นักศึกษาไปหาคุณหมอนะคะตามโรงพยาบาลที่เหมาะสมด้วยค่ะ
นะคะ
เสร็จแล้ว ให้เสร็จนะคะ